ผมลองแผ่นที่สั่งซื้อนะครับ แผ่นเกมอุลตร้าแมนนะครับ เอาไว้สำหรับลงเซฟไฟล์เกมอุลตร้าแมนนะ ส่วนเมมตัวเนี้ย เป็นเมมเปล่าของผมนะครับ ไม่ได้มีให้ไปนะครับ ต้องใช้ของคุณเองนะครับ ผมเช็คให้ดูเป็นเมมเปล่านะครับ ยังไม่มีเซฟอุลตร้าแมนนะ นะครับ โล่งนะครับ ก็ ใส่แผ่นได้เลยครับ ขั้นตอนการลงเซฟอยู่ตรงนี้นะครับ เลือกคำสั่งที่สองแล้วกด X เลือกคำสั่งแรกแล้วกด X นะครับ แล้วก็เลือกคำสั่งที่สอง แล้วกด X มันจะทำการลงเซฟให้ครับ พอลงเสร็จแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเช็คให้ดูครับ ตอนแรกที่ผมเปิดให้ดูยังไม่มีไฟล์เซฟอุลตร้าแมนนะ ตอนนี้ไฟล์ก็ขึ้นมาแล้วครับห้าภาคนะครับ เกมอุลตร้าแมนทั้งหมดห้าภาคนะครับ ส่วนตรงเนี้ยไฟล์นี้กับไฟล์เนี้ยสามารถลบได้เลยนะครับ ถ้าไม่เอานะครับ ไม่มีผลอะไร ผมลบไปดู นะครับ อันนี้ก็เอาไฟล์เซฟเอาเซฟตัวนี้ไปใช้กับแผ่นแผ่นเกมอุลตร้าแมนของคุณได้เลยนะครับ